เมื่อเวลาประมาณ 8:30 น.เมื่อเช้านี้ได้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งฮอนด้าสีดำหมายเลขทะเบียนกไก่รเรือ 207 สงขลา เสียหลักฟาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูง ริมถนนสายระโนดสงขลา พื้นที่หมู่ 3 ตำบลวัดจันทร์ อำเภอสทิงพระ สภาพตัวรถฟาดกับเสาไฟฟ้าอย่างแรงเข้ากลางลำพอดี จนรถหักงอติดอยู่กับเสาไฟฟ้าพังเสียหายทั้งคัน คนขับเสียชีวิตคาที่ติดอยู่ในซากรถ ทราบชื่อนายอานนท์และตีอายุ 34 ปี เป็นชาวตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา หน่วยกู้ชีพสมเด็จเจ้าพระโคะต้องใช้เครื่องตัดทาง นำร่างออกมาจากรถและส่งไปยังโรงพยาบาลสทิงพระ จากการสอบสวนคาดว่ารถเก๋งคันนี้ เสียการควบคุมจากสภาพถนนที่ลื่น เพราะตอนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาทำให้รถเสียหลักหมุนคว้างไปฟาดกับเสาไฟฟ้า แรงสูงริมถนนทำให้คนขับเสียชีวิตทันที โดยหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.สทิงพระได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุและประสานญาติให้มารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา และจะสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ถึงสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ทีมข่าวตัวพ่อ Lifestyleสงขลาประจำสทิงพระ ลงพื้นที่ติดตามมาให้ได้ดูกันครับ